สวัสดีครับ สวัสดีครับ พาพี่พาน้องขี่จักรยานเล่นนะครับ ออกกำลังกายครับผม อ้อ เอากันนะครับทั้งไว้ครับ ยามแลงๆนะครับ ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพครับ ขี่จักรยานเล่นเลาะคลองน้ำนี่ครับ อาชีพ พี่ให้น้องเบิ่งวิวบรรยากาศยามแลงทางไต้หวันนำครับ สำหรับคนอยู่ทางเมืองไทยเนาะ อยู่ทั่วโลกครับ ประเทศอื่นบ้างนะครับ ประเทศไต้หวันแหน่ ได้เห็นบรรยากาศ หลายๆหม้องหลายๆที่นะครับ หลายบ่อน อินโดนี่มาหยังครับ ตกปลาบ่ แชร์ เรื่องราวแชร์ สิ่ง แวดล้อม ธรรมชาติ ให้เบิ่งกันครับ ว่ามันเป็นจั่งใด คือบ้านเราบ่ นั่นล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ ทางนี้ก็บรรยากาศกำลัง ดำนา ดำนาเขาก็แล้วคือกันครับนี่ บางคนก็ กำลังสิดำบางคนดำแล้วจนเขาเขียวแล้วบางคนนี่ครับ หลายก็ต้องหอยเชอรี่แต่อย่างเดียวบ่มีปลาคือบ้านเฮาครับปลาคอบ่มีครับ เพราะทางนี้เหรียญยายหลายครับ เหรียญยาข้าวโพด ปลาหรือปลาเกียนมีแต่หอยเหรอครับหลายแห่ง เห็นน้อยๆจังซี่เตี้ยๆจังซี่เขาเนี่ยทันโดนนี่ครับ สัตว์ขึ้นสัตว์ขึ้นเขียวลำเลยเดี๋ยวนี้ วันหยุดหลายมื้อ มีแต่นอนมีแต่นั่นหลายกะทิเป็นเบาวงเบาหวานนะครับออกกำลังกายนำ เห็นบ่ครับพุ่นน่ะขวดยาครับ ตั้งอยู่น่ะ ธรรมดาในบ้านเขาเล่นยาเขาอย่างนั้นหน้าเขานี่ ศัตรูพืชหลาย เฮ็ดข้าวขายซื้อข้าวกินครับ บ้านนี้ เขาไปเก็บไว้คือบ้านเฮาเด้ จักหน่อยก็สิไปเซาเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วบัดนี้ จักโมงบุนี่สี่โมงห้าโมงมันยังแดดอยู่ครับตอนนี้คนมาออกกำลังกาย บรรยากาศภูเนาะทิวทัศน์ พู้นนะครับทางพู้น หน่อไม้หลายหลายครับบ้านนี้ อันเขากินหน่อไม้เขาอัน ไม้ไผ่หยังเขาเอิ้นไผ่หยังเกาะ ไผ่กิมซังไผ่กิมซุงบ่ เขาปลูกซุมนั้นกินหลายครับแต่หน่อไม้อั่นไผบ้านหลายแรงเทิงภู ผมก็ไปเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แหน่ก็มีอยู่ครับ พู้นนะครับว่าเขาเล่นยาเล่นปุ๋ย เร่งไว้อย่างคักเลยครับนี่ บ่งามได้จั่งใดผมว่า ทั้งฮอร์โมน เอาเบิ่งอินโดตกปลานี่ได้บ่ ที่มา ใต้มา ไหนนี่
ให้แม่ 来呀。
有鱼吗？有一点，ถ้าเป็น有多
我来了。
刚刚来อ่ะ อ๋อ ครับถามอินโดนว่ามันตกปลาได้บ่มันเขาก็มามาทันใดครับผมว่า สิเป็นปลาดุกแล้วมั้งครับเนี่ยมันเหี้ยหยังเหี้ย 你是印尼吗？
对。
อ๋อ 广州哪里？
呃，德胜，
哪里？天津。
德胜，啊，前面
大孙。
是那个，
这里啊。
对呀，德胜呢？德胜知道吗？
德胜公司，
对呀，
德胜公司我我不知道啊。
前面
这大孙大孙知道。
轮胎啊，
轮胎。
前面呢？前面，
อ๋อ轮胎เดโซ
对呀，嘟嘟，
ดูโลดูโลอ๋อ我一样做轮胎啊。
你哪里？
这个 Maxis。
啊，马克思那边啊？
嗯啊啊，有印尼的，
印尼多多啊，
对，有多多啊，做轮胎，
老板，老板在哪里？
老板，
你，
我泰国，
哦，你打工。
嗯，泰国นะครับที่ใดวะลงไปแล้ว
Maxis ini
ดูโลไทยไทยก่ออยู่ไทยก่อมา
Dulu 越南，
有越南
越南印尼，
啊，你你前泰国太多诶，女生呢？
我我的是菲律宾，
你菲律宾
啊，
哦，阿斯拉
菲律宾印尼的
阿斯拉姆里根，对吗？
，Waalaikumsalam。
啊，你来多久了？
哦，
啊，
五年，
五年，这个好朋友一样啊，
新的啊，
啊，哦，新的，
这个五五月，
五月还还还没会讲，
没没，这我 baby 啊，
哦，这个弟弟啊，
对呀，我 baby 啊，
弟弟那个，你啊，你爸爸，
嗯，
你爸爸，
英文英文会吗？你英文会吗
英英文什么
？English
？Actually，这个
English
哦，English 一
English 会吗？知道吗？
一点点。
会的呢，那会 English 啊，会啊。
我知道，我知道，我以前我做韩国韩国广州，我有好朋友，一菲律宾好朋友一个人呢，
菲律宾菲律宾 English 啊
啊，English
，Yes
用那个 computer 厉害，
Yes。
好朋友啊，好朋友我，นี่ครับกำลังโซกันครับ บอกว่าคนฟิลิปปินส์ครับไอ้หมอเสือเขียวนี่หัวกะมาหมอนั่นมาหาปีแล้วเก่งภาษาอังกฤษสนะถามผมว่าภาษาอังกฤษว่าบัวสำหรับเอาคลิปนี้ไว้สนิครับสุขอขอบคุณสำหรับคนรับชมคนติดตามครับขอให้มีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆครับถูกหวยด้วยเบอร์สู่ผู้สุขคนเด้อครับคลิปนี้เอาเพียงไรครับเอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากมาตอนพี่ฝากตอนน้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นี้นะครับ เด้อทางเพจเออประมาณทางทางเพจก็มีครับเพจทางเคยหลาบันสวน Official ครับทาง YouTube ก็คือกันครับซื้อกันครับเคยหลาบ้านสวน Official กันครับอาราชินีสวัสดีครับ